วันนี้เราสองคนนัดเพื่อนมากินชาบูกับซูชิ handroll ที่คิซุนะกันค่ะ เขามีโปรเปิดร้านครบรอบ 1 ปีซูชิ handroll 1 บาท มีให้เลือกถึง 5 เมนูเลยนะคะ เรามีสั่งวากิว A5 จัมโบ้มาด้วยนะ ได้เนื้อชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย แค่คำละบาทเอง ขอบอกว่าคุ้มมาก ใครอยากกิน handroll คำละบาทแบบนี้ ดูให้จบแล้วคุณจะไม่พลาดแน่นอนค่ะ มาเริ่มกันที่ซดน้ำซุปร้อนๆกันก่อน เราสั่งมาเป็นเซตวากิว ribeye A4 น้ำซุปซุกี้ยากินะ ในเซตก็จะมีผักมาให้ด้วย ขอบอกว่าเนื้อคือนุ่มละลายในปากเลย แนะนำให้ใส่หอมใหญ่กับน้ำตาลลงไปผัดก่อน แล้วก็ตามด้วยซุปซุกี้ยากิลงไปแบบขลุกขลิกนะ จุ่มเนื้อลงไป 5 วิ เอามาจิ้มกับไข่สดอร่อยมาก ต่อด้วย handroll เราสองคนเลือกสั่งมาเป็นเซต 7 คำนะคะ สามารถบอกให้เชฟหั่นครึ่งได้ด้วยนะ มาเริ่มกันที่ปลาฮามาจิ ปลาคือสดหวานมัน ราดกับซอสส้มยูสุเปรี้ยวๆกำลังดีเลย ต่อด้วยปลามาไดกระพงแดงจากญี่ปุ่น ตัวปลาจะออกเค็มนิดๆหนังกรอบๆกลิ่นส้มยูสุชัดมาก คำที่ 3 คำนี้ไฮไลท์เลยค่ะ เราอัปเกรดจากปลาแซลมอนเป็นโอโทโร่อูนิเพิ่มอีกแค่ 300 บาท แต่ได้อูนิบาฟุนกับโอโทโร่แน่นๆแบบนี้เลย ขอบอกว่าห้ามพลาดอูนิร้านนี้นะ มันนัวมาก ต่อมาเป็นโฮตาเตะย่างเนยกระเทียม โฮตาเตะคือเนื้อหวานเลยค่ะ หอมเนยกระเทียมฟินมาก คำที่ 5 แล้วนะ จะเป็นซูโทโร่เนื้อมันกำลังดี นุ่มสุดๆเลย ต่อด้วยปลากินเมนได top ด้วยไข่ปลาแซลมอน หอมกลิ่นถ่านหนังกรอบเนื้อเด้งมากเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยอากะเอบิกับแป้งเวียดนามทอดกรอบ กุ้งหวานสดมาก เนื้อเด้งๆเลย เรามีสั่งเมนูใหม่มาด้วยนะ เป็นปูทาราบะคาเวียร์เค็มมันกลมกล่อมดีงามสุดๆเลยค่ะ พิเศษทางร้านมีโปรครบรอบเปิดร้าน 1 ปี ทานครบ 1,111 บาท สามารถแลกซื้อ handroll คำละ 1 บาทได้ด้วยนะ คุ้มมาก เป็นมื้อที่ enjoy eating กันสุดๆ ใครอยากมากินที่นี่สามารถจอดรถได้ที่อาคารปาร์คเอ็กเอกมัยเลยนะ เดินใกล้มาก โปรนี้มีถึงแค่วันที่ 15 กันยายนเลยนะ แล้วตามกันมานะคะ